หลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ติดลิปกลอสลิปฉ่ำปากเจออย่างเงี้ยมากๆ วันนี้เราจะมาขอพูดถึงลิปปากฉ่ำอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมากๆ เราให้เป็นแบบ ลิปตัวโปรดลูกรักของเราเลย คือใช้มาหลายแท่งไม่จำแล้ว มาไม่รู้กี่แท่งแล้วจะบอกว่า no spon no อะไรทั้งนั้น อันนี้คือซื้อใช้จริง อันนี้คือหมดแล้ว นี่คือแท่งที่มันหมด ลิปตัวนี้มีชื่อว่า ran plumping lip filler นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าคุณสมบัติของเขานะคะ คือเติมร่องปากให้ตื้นขึ้น ปากเราจะอิ่มฟู feeling เวลาทามันจะมีความเย็นเย็นสดชื่นสดชื่น เราชอบมาก เราชอบ feeling ที่ทาปากแล้วลิปกลอสมันเย็นๆ มันจะรู้สึกเจอ รู้สึกอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ เราเป็นคนที่ปากแห้งมากเลยค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าลิปตัวเนี้ยเอาอยู่จริงๆของเขานะคะ จะมีไฮยาลูรอนที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ริมฝีปากของเราแบบฉ่ำวาว ไฮยาลูรอนของเขาเนี่ยนะคะ เขานำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีเลยนะคะเพื่อนๆ ดู ไม่อวย สีน่ารักมาก นี่คือสีเหมือนสีปากลูกคุณหนู สีปากธรรมชาติ feel แบบสีปากลูกคุณหนูสุดๆ นี่คือแนะนำเลยลิป plumping filler ใช้มาแบบ เดือนละแท่งไม่เกินจริง เพราะเราติดลิปตัวนี้มากแล้วเราก็ ทาทุกวัน ใครอ่ะจะใช้ลิปหมดเดือนหนึ่งได้เกือบแท่งหนึ่งอ่ะแล้วเราเป็นคนที่ผิวแห้งมาก ปากแห้งมาก ลิปตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นกับริมฝีปากเราได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะ ใช้มาหมดหลายแท่งแล้วไม่โอเวอร์ไม่เกินจริง ใครที่ยังไม่เคยลองไปลอง ลิปตัวนี้เลิศจริง ส่วนผสมเลิศราคาไม่แรงมาก เราขอฝากช่องเจ้พลิ้มยิ้มอ่อนไว้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากจะรู้ว่าของชิ้นนี้ในกระแสโซเชียลใน TikTok หรือในไหนๆดีจริงหรือไม่ลองติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เราจะทำการทดสอบทดลองและเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ กับเจ้พลิ้มยิ้มอ่อนค่ะ บ๊ายบาย ฉ่ำไหมอ่ะ เราชอบมากตัวนี้ชอบจริงๆดีจริง